สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการกรอกแบบฟอร์มบทสามสิบเก้า กำหนดการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์และคณะกรรมการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์ในระบบออนไลน์ของบัณฑิตวิทยาลัยค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่เข้าลิงก์เลยนะคะ ให้นักศึกษาเข้าไปที่ graduate dot mahidol dot ac dot th จากนั้นให้นักศึกษาเลือกแถบเมนูภาษาไทยค่ะ หลังจากนั้นให้นักศึกษากดที่คำว่านักศึกษาปัจจุบันบนแถบด้านบนนะคะ และเลื่อนหาเมนู e-form แบบฟอร์มออนไลน์วิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์ค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วให้กดคำว่า student เพื่อเข้าไปที่รหัสเพื่อกรอกข้อมูลรหัสนักศึกษาและ password นะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักศึกษากด login ค่ะ นักศึกษาจะเห็นระบบออนไลน์ของตัวเองนะคะ การที่นักศึกษาจะทำบทสามสิบเก้าได้นั้น นักศึกษาจะต้องทำบทสี่สิบสี่ การแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์สำเร็จแล้วนะคะ โดยดูจากลูกศรสีเขียวด้านหลังคำว่าเลือกนะคะ เมื่อนักศึกษาขึ้นลูกลูกศรสีเขียวแล้วนักศึกษาสามารถทำบทสามสิบเก้าต่อได้เลยค่ะ ให้นักศึกษากดเลือกนะคะ ที่บทสามสิบเก้าค่ะ นักศึกษาจะเห็นการกรอกข้อมูลกำหนดการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์และคณะกรรมการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์นะคะ โดยนักศึกษาเริ่มจากการกรอกกำหนดการสอบก่อนนะคะ ให้นักศึกษากรอกชื่อหัวข้อเรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยนะคะ โดยภาษาอังกฤษให้เป็นอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็หากเป็นนักศึกษาหลักสูตรนานาชาติ นักศึกษากรอกข้อมูลทั้งหมดด้วยภาษาอังกฤษค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักศึกษาเลือกแผนการทำวิทยานิพนธ์ของตัวเองนะคะ หากนักศึกษาทำวิทยานิพนธ์เป็นการเรียนแบบก แบบกสองนะคะ ให้นักศึกษากดคำว่า thesis ค่ะ แต่หากนักศึกษาทำสารนิพนธ์เป็นการเรียนแผนขอนะคะ ให้นักศึกษากดคำว่า thematic paper ค่ะ จากนั้นนักศึกษากรอกข้อมูลวันที่เวลาและสถานที่ที่นักศึกษาได้กำหนดไว้นะคะ ในส่วนที่สองนะคะ จะเป็นส่วนคณะกรรมการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์นะคะ โดยเริ่มจากประธานกรรมการสอบก่อนนะคะ ประธานกรรมการสอบของนักศึกษา ระบบจะปรากฏชื่อของอาจารย์ที่ปรึกษาโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์ของนักศึกษาให้โดยอัตโนมัติค่ะ โดยนักศึกษากรอกข้อมูลการขออนุมัติผู้บังคับบัญชา ถ้าเป็นอาจารย์ภายในคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะคะ ให้นักศึกษากดไม่ต้องขออนุมัติผู้บังคับบัญชาค่ะ สถานะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายในมมหิดลค่ะ หนังสือเชิญเฉพาะตัวกรรมการไม่ต้องขอหนังสือเชิญนะคะ แต่หากประธานกรรมการสอบโครงร่างของนักศึกษา เป็นอาจารย์ภายนอกคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ แต่เป็นอาจารย์ภายในมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ให้นักศึกษากดคำว่าต้องขออนุมัติผู้บังคับบัญชาค่ะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายในมหิดลนะคะ และก็ขอหนังสือเชิญด้วยค่ะ โดยข้อมูลต่างๆด้านหลังนะคะ ให้นักศึกษาสอบถามจากอาจารย์ ประธานสอบได้เลยนะคะ ในการกรอกข้อมูลค่ะ สุดท้ายนะคะ หากเป็นอาจารย์ภายนอกมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ให้นักศึกษากดคำว่าต้องขออนุมัติผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมหิดล และขอหนังสือเชิญด้วยนะคะ โดยข้อมูลช่องว่างด้านหลังก็ให้นักศึกษาสอบถามกับอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาในการกรอกข้อมูลได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้นักศึกษากดบันทึกข้อมูลค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการกรอกข้อมูลนะคะ เมื่อนักศึกษากดบันทึกข้อมูลแล้วระบบจะขึ้นข้อมูลกำหนดการสอบโครงร่างของนักศึกษานะคะ แล้วก็ประธานสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ค่ะ ส่วนข้อมูลคณะกรรมการสอบท่านอื่นๆ นักศึกษาจะต้องเพิ่มข้อมูลกรรมการสอบโครงร่างก่อนนะคะ โดยนักศึกษากดที่แถบสีเหลืองได้เลยค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ นักศึกษาสามารถกรอกชื่อและนามสกุลของคณะกรรมการสอบโครงร่างคนอื่นๆ โดยการกรอกชื่อและนามสกุลของอาจารย์ต้องไม่ใส่คำนำหน้าหรือตำแหน่งทางวิชาการนะคะ จากนั้นให้นักศึกษากดค้นหาได้เลยค่ะ เมื่อกดค้นหาแล้ว ระบบจะปรากฏชื่อของอาจารย์ที่เรากดค้นหาไปนะคะ หากถูกต้องเรียบร้อยให้นักศึกษากดคำว่าเพิ่มกรรมการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ได้เลยค่ะ ระบบจะให้ใส่ข้อมูลเหมือนที่ใส่กับกรรมประธานกรรมการสอบโครงร่างนะคะ นักศึกษาสามารถกรอกข้อมูลเหมือนกันได้เลยค่ะ และกดบันทึกข้อมูลเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะ จากนั้นระบบจะให้นักศึกษากดยืนยันการบันทึกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อนักศึกษาเพิ่มข้อมูลคณะกรรมการสอบโครงร่างจนสำเร็จหมดแล้วนะคะ ให้นักศึกษาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากนักศึกษาใส่ข้อมูลคณะกรรมการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ผิด นักศึกษาสามารถลบได้ค่ะ และสามารถเพิ่มข้อมูลกรรมการสอบโครงร่างใหม่ได้เลยค่ะ ก่อนการบันทึกข้อมูลนะคะ หรือหากนักศึกษากรอกข้อมูลกำหนดการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์ผิด นักศึกษาสามารถแก้ไขได้ก่อนที่นักศึกษาจะกดบันทึกข้อมูลนะคะ หากทุกอย่างตรวจสอบแล้วถูกต้องให้นักศึกษากดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ เมื่อนักศึกษาทำส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่ามีแถบคำว่านักศึกษาขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ ถือว่านักศึกษาได้ทำข้อมูลสำเร็จแล้วค่ะ นักศึกษาสามารถประสานงานกับอาจารย์ที่ปรึกษาในการกดอนุมัติกำหนดการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์และคณะกรรมการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์ของนักศึกษาได้เลยค่ะ หากนักศึกษามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนักศึกษาสามารถถามที่ผู้ประสานงานหลักสูตรของนักศึกษาได้ตลอดเวลาทำการเลยนะคะ การจัดทำข้อมูลและนำเสนอครั้งนี้จัดทำโดยนางสาวธนวรรณขวัญใจนักวิชาการศึกษา งานบริการการศึกษา คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ สวัสดีค่ะ